ไวรัลถกสนั่น อินฟลูสายตกแต่งภายใน เตือนอย่ามี ห้า สิ่งนี้ในบ้าน ถ้าไม่อยากให้บ้านน่าเกลียด ชาวเน็ตคอมเมนต์เห็นต่าง ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูการตกแต่ง และจัดเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านค่ะ ซึ่งอาจเป็นเรื่องของรสนิยมและความชอบส่วนตัว แต่อาจไม่ใช่กับหนุ่มรายนี้ค่ะ นิโคลัส แฟร์ฟอร์ด นักตกแต่งภายในชื่อดัง ที่ได้ออกมาแชร์ความเห็นผ่านทาง ติ๊กต็อก เปิดเผยรายการ ห้า สิ่งของที่เจ้าตัวมองว่าน่าเกลียด และไม่ควรมีในบ้าน แต่คนส่วนใหญ่มีครบทุกชิ้น คลิปดังกล่าวเรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตอย่างล้นหลาม กลายเป็นไวรัลถกสนั่นไปทั่วโลกออนไลน์ งานนี้เจ้าตัวยังย้ำอีกว่า สิ่งของห้าอย่างนี้สามารถทำลายบรรยากาศ และความสวยงามของบ้านได้ หนึ่ง โทรทัศน์ เขาเล่านะคะว่าผมย้ายออกจากบ้านพ่อแม่ตอนอายุ สิบแปด ตอนนี้อายุ สามสิบห้า แล้ว และตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมไม่เคยมีทีวี ผมรู้สึกว่ามันครอบงำห้อง ทุกคนจะจัดเฟอร์นิเจอร์หันไปทางสิ่งนั้น มันแค่กล่องสีดำน่าเกลียด ผมไม่ต้องการให้มันมาขัดจังหวะการไหลเวียน และความงามในบ้านของผม สอง ไมโครเวฟ นักตกแต่งมองว่าไมโครเวฟเป็นกล่องโลหะขนาดใหญ่ที่กินพื้นที่เยอะเกินไป โดยเขาระบุว่าแม้จะทำอาหารทุกวัน แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องนี้ สาม การตากผ้าทั่วบ้าน การตากผ้าไว้ทั่วบ้านถือเป็นการทำลายบรรยากาศอย่างมาก หากไม่มีเครื่องอบ เขาแนะนำให้จัดห้องพิเศษสำหรับตากผ้า ผมมีห้องว่างในบ้าน แล้วก็ตากผ้าในนั้น จากนั้นก็ปิดประตูและไม่ต้องมองดูมันเลย สี่ แสงไฟเพดาน อีกหนึ่งสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นการทำลายบรรยากาศของบ้านคือไฟติดเพดาน คุณอาจจะมีการตกแต่งภายในที่สวยงาม แต่ถ้าคุณมีแสงไฟเพดาน มันจะทำให้ทุกคนดูไม่น่าดึงดูด เขาแนะนำให้ใช้โคมไฟรอบๆบ้านแทน เพื่อสร้างแสงสว่างเป็นจุดๆ ที่ให้แสงนวลตา ห้า เทียนที่ไม่ได้ใช้ สิ่งที่ห้าที่นักตกแต่งภายในคนนี้ไม่กล้านำเข้าไปในบ้านของเขาคือ เทียนที่ไม่ได้ใช้เช่น เทียนประเภทเทียนแท่ง เทียนเสาในแจกันแก้วหรือลูกหรือลูกโลกแก้ว และไม่ได้จุด แถมเต็มไปด้วยฝุ่น เขาบอกว่ามันดูแย่มากสำหรับแฟร์ฟอร์ด เมื่อคลิปดังกล่าวของเขาถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์สนั่น บางคนเห็นด้วยกับข้อแนะนำของเขา คอมเมนต์บางส่วนยังเสนอสิ่งทำลายบรรยากาศในบ้านเพิ่มเติม เช่น สายไฟรกรุงรัง และรูปภาพข้อความ Life Love Love ขณะที่บางส่วนกลับไม่เห็นด้วยกับคำแนะนำของเขา โดยเฉพาะเรื่องโทรทัศน์ เพราะหลายคนมองว่ามันเป็นสิ่งจำเป็น ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ